เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปจริงๆนะคะ
ครับมาดูข่าวดีของวงการอุตสาหกรรมอาหารกันบ้างนะครับเป็นเรื่องของการผ่องถ่ายเทคโนโลยีนะครับหรือว่าโน้ตฮาวต่างๆนั่นเองนะครับล่าสุดกรมทรัพย์สินทางปัญญานะครับได้จัดทำโครงการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากเอกสารสิทธิบัตรเพื่อส่งเสริมผู้ประกอบการไทยให้นำเทคโนโลยีจากสิทธิบัตรมาใช้พัฒนาธุรกิจได้โดยที่ไม่ผิดกฎหมายครับ
ค่ะ อืม
นายชุมพลสิริวัลบุตรผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านทรัพย์สินอุตสาหกรรมกรมทรัพย์สินทางปัญญาได้เปิดโครงการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากเอกสารสิทธิบัตรซึ่งกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์นะครับได้มอบหมายให้สถาบันค้นคว้าและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จัดทำขึ้นเพื่อส่งเสริมให้ผู้ประกอบการอุตสาหกรรมอาหารสร้างสรรค์นำเทคโนโลยีจากเอกสารสิทธิบัตรตรงนี้นะครับมาใช้ในการพัฒนาธุรกิจได้อย่างเป็นรูปธรรมและที่สำคัญก็คือไม่ผิดกฎหมายโดยเล็งเห็นว่าทรัพย์สินทางปัญญาจะเป็นกลยุทธ์ทางการค้าในการส่งเสริมความสำเร็จให้แก่ผู้ประกอบการไทยเพื่อก้าวเข้าสู่เวทีโลกแล้วก็เตรียมความพร้อมในการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งการอบรมนั้นจะมีขึ้น ห้า ครั้งใน ห้า ภูมิภาคทั่วประเทศจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ครับ
เราพักกันสักครู่นะคะวันนี้ข่าวต่างประเทศหลายประเด็นให้ได้ติดตามกันค่ะ